หมายความว่าเรากลับไปโลกเดิมไม่ได้แล้วงั้นเหรอ แล้วจากนี้ จะอยู่ยังไงดีล่ะเนี่ย แต่ก่อนหน้านั้น งานเรายังไงก็ต้องคงหายหน้าหายตาไปก่อนสินะ พ่อกับแม่ก็เสียไปแล้ว พี่น้องเราก็ไม่มี คงไม่มีใครมานั่งกังวลเรื่องเราแล้วนะ ในเวลาแบบนี้ก็ยังจะร้องอีกนะท้องไส้เนี่ย จริงสิ ในช่องเก็บของ นี่ไง โอ้ ออกมาจริงด้วย อร่อยใช้ได้เลยแฮะ ลดลงไปอย่างที่คิดเลย ฮ่าทีนี้ก็ พอคิดดูแล้วมันก็ช่วยไม่ได้แล้วนะ ตอนนี้มีอะไรที่เราจะพอทำได้บ้าง ก่อนอื่นก็ต้องเช็คของที่มีในมือซะก่อน ในช่องเก็บของมีพวกไอเทมกับอาวุธที่เคยใช้ในเกม แล้วก็พวกไอเทมต่างๆที่เคยเก็บไว้อยู่ มีหมวกเหล็กอันนี้ด้วย โล่นี่อีก ของแพงเลยนี่นะ เฮ้ สุดยอดเลย น่าคิดถึงจัง ดาบใหญ่ที่เคยใช้เป็นเล่มแรก ก็ใช่ว่าจะเหวี่ยงไม่ได้แฮะ ดีละ หลายชั่วโมงต่อมา เริ่มชินมือแล้ว เหมือนจะใช้ได้นะ ถึงดูจะไม่เหมือนพระเลยก็เถอะ ไงก็ลองไปหาเมืองไม่ก็หมู่บ้านก่อนแล้วกัน ถ้าจำไม่ผิดในช่องเก็บของน่าจะมี ตอนเราอยู่ในเกมเราเคยขี่ม้าจนเลเวล100แล้วม้าตัวนี้ก็โดนย้ายมาอยู่ตัวสำรองเพราะว่าได้ไอเทมเคลื่อนย้ายที่เลเวลสูงกว่ามา ลองเอาออกมาดูดีกว่า เอ๊ะ ใหญ่โฮก ไม่เอานะไงถึงได้กัดหัวฉันเล่นละเนี่ย ฉันอยากไปที่ที่มีคนอยู่นะ ให้ขี่หน่อยจะได้หรือเปล่า นี่คือจุดเริ่มต้นชีวิตต่างโลกของฉันสินะ เหวอ เร็วเกินไปแล้ว ตายแน่เลย เอ๊ะ นั่นมัน กำลังโดน monster โจมตีอยู่นี่ นี่ใช่ที่เรียกว่าแผนซุ่มโจมตีหรือเปล่านะ ถ้าเข้าไปช่วยจะไหวไหมนอเป็นแค่พระเลเวล1ด้วยสิ ถึงจะพูดไปงั้นก็เถอะ นี่ แกช่วยพวกเขาหน่อยได้หรือเปล่า เอ๊ะ เดี๋ยวสิ เอ๊ะ เอ๊ะ โหดเกิน <laughs> เอ๋ย ดูระแวงกันจังเลยแฮะ โทษทีนะ เจ้านี่มันไม่ฟังที่พูดนะ ไม่หรอก ขอบคุณนะ ได้นายช่วยไว้เลยละ สุดยอดเลยนะที่ได้ขี่ม้าศึกนะ ไม่ละไม่ละ เจ้านี่มันกระโจนเข้าไปเองนะ ถึงงั้นก็ดูติดนายงอมแงมเลยนะ ติดเราขนาดนี้เลยเหรอ เหมือนว่าเพราะคำขอจากกิลด์นักผจญภัย คนพวกนี้ก็เลยอยู่ระหว่างคุ้มกันพวกพ่อค้าอยู่ รู้สึกเหมือนเรื่องต่างโลกที่เคยอ่านเจอใน light novel มาตั้งเยอะเลย ได้คุณช่วยชีวิตไว้เลยล่ะครับพวกผมอยู่ในรถม้านี่ตัวสั่นไปหมดเลย ไปกับพวกเราจนกว่าจะถึงเมืองไหมล่ะครับ ถ้าคุณไปด้วยก็คงสบายใจขึ้นเยอะเลย ได้เหรอครับ ช่วยได้เยอะเลยล่ะ ที่เมืองน่ะมีกิลด์ด้วยนะ ให้พวกเราจัดการเรื่องแยกชิ้นส่วนหลักฐานพิชิตให้ไหมล่ะ หลักฐานพิชิต อะไรเหรอ เห ไม่รู้เหรอ หลักฐานพิชิตก็คือหลักฐานว่านายจัดการ monster ไปได้ยังไงล่ะ ถ้าเอาไปให้กิลด์จะเปลี่ยนเป็นเงินได้นะ ของกอบลินก็คือหูขวา monster ระดับนี้เก็บหินเวทไม่ได้นะนะ อ๋อ งี้นี่เอง งั้น ให้พวกเราทำเถอะนะ อย่างนั้นก็ขอตอบแทนเรื่องที่ช่วยไว้หน่อย ขอบคุณมากนะ ฉันบอกไปว่าตัวเองจำอะไรไม่ค่อยได้ จะให้บอกว่าทำไมถึงหลงมาอยู่นี่ก็กระไรอยู่ งั้นทำไมไม่ไปลงทะเบียนเป็นนักผจญภัยที่กิวล่ะ ฉันว่านายมีสิ่งที่นักผจญภัยต้องมีนะ นักผจญภัยเหรอ เห อาจจะเป็นวิธีที่อยู่ต่างโลกที่ไม่เลวก็ได้นะ แล้วถ้าเป็นที่กิวก็จะทำสัญญาค่ารับใช้กับเจ้าหนี้ได้ด้วย สัญญารับใช้เหรอ เป็นการใช้อุปกรณ์เวทเพื่อทำพันธสัญญานายเปล่านะ monster จะได้ยอมรับคนคนนั้นว่าเป็นเจ้านายไงล่ะ การที่ม้าศึกจะติดคนเหมือนว่าจะเป็นเรื่องที่หาดูยาก แม้แต่นักผจญภัยแรงสูงๆเองก็เป็นเจ้าของมันไม่ได้ง่ายๆ งั้นก็ถึงตาฉันเฝ้ายามแล้วล่ะ โทษทีนะ monster จะได้ยอมรับงั้นเหรอ เฮ้ นี่ แกจะยอมรับฉันเป็นเจ้านายหรือเปล่า เอาละถึงแล้ว โอ้ นี่น่ะเหรอเมืองเฟนดี ว้าว มีชีวิตชีวาสุดๆไปเลยไม่ใช่หรือไง ร้านค้าก็ดูแจ่มไปอีก มีเผ่าครึ่งสัตว์ด้วย นี่แหละถึงจะรู้สึกว่ามาถึงต่างโลกแล้วจริงๆ งั้นคุณโทยะแยกกันตรงนี้นะครับ ขอบคุณมากเลยพ่อหนุ่ม พอทำไรเสร็จแล้วไปตั้งวงกันหน่อยไหมล่ะ <sighs> ดีละ จากนี้ไป ฉันจะเป็นนักผจญภัยให้ได้เลย นะกิวนักผจญภัยสาขาเฟนดิ เอ๊ะก็บอกว่าให้รอข้างนอกไงเล่า รออยู่ตรงนี้แล้วทำตัวดีๆด้วยล่ะ จะเป็นอะไรไหมนะ ว้าว แล้วไอ้เราจะเป็นอะไรไหมนะ คือ คะให้ช่วยอะไรไหมเอ่ย อยากลงทะเบียนเป็นนักผจญภัยนะครับ แล้วก็อยากทำสัญญาค่ารับใช้กับม้าด้วย ตายจริง มือใหม่สินะ เข้าใจแล้วค่ะ แต่ว่า ถ้าเป็นม้าแล้วก็ไม่จำเป็นต้องทำพันธสัญญาหรอกค่ะ มันเป็นม้าศึกนะ ม้าศึกนั่นมัน monster rank B เลยนะคะ ต้องลงทะเบียนแล้วล่ะค่ะ อยากจะเห็นม้าศึกจังเลย งั้นก่อนอื่นช่วยกรอกแบบฟอร์มนี้ด้วยนะคะ ถึงจะพูดงั้นก็เถอะนะ เอ๋ เราอ่านออก แถมตัวอักษรที่เราเขียนก็เป็นภาษาของโลกนี้ด้วย เดี๋ยวจะลงทะเบียนการ์ดกิ๋วให้นะคะ ใช้เลือด1หยด วางลงบนคริสตัลก็เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะการ์ดกิลการ์ดที่จะเป็นหลักฐานยืนยันตัวตนเพราะงั้นอย่าทำหายนะคะ ถ้าสัมผัสกับร่างกายมันก็จะดูดซึมพลังเวทเข้าไปโดยอัตโนมัติ แล้วข้อมูลการลงทะเบียนก็จะปรากฏออกมาค่ะ ออกมาจริงด้วย โทยะ เผ่ามนุษย์ อายุ 16 ปี อาชีพพระ เลเวล 1 rank F เข้าร่วมอาณาจักรชารันเดีย สาขาเฟนดิ สามารถรับ quest เหนือกว่าระดับ rank ตัวเองได้1 rank นะคะ ของคุณก็ได้ถึง rank E ค่ะ ทีนี้ก็ได้เป็นนักผจญภัยแล้ว ต่อไปก็สัญญาค่ารับใช้ ใส่กำไลนี่ให้ master แล้วก็สวมสร้อยเส้นนี้ให้ monster โดยที่มันเต็มใจ ก็ถือว่าสัญญาเสร็จสมบูรณ์แล้วล่ะค่ะ สิ่งนี้จะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่า monster เป็นข้ารับใช้ที่มีคนทำสัญญาด้วยแล้ว มีคำถามอะไรไหมคะ งั้นรู้จักโรงแรมไหนที่พาม้าศึกไปด้วยได้ไหมครับ ก็คาใจเรื่องม้าศึกตัวนี้จัง ที่นี่ก็หรูไป งั้นก็คือว่าอย่างงั้น คือ ขอโทษด้วยค่ะ ฉันลืมแนะนำตัวไป ฉันชื่อมิเลียค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ คุณโทยะ ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันนะมิเลีย ยังไงก็เธอเลือกม้าศึกตัวนั้นนะคะ เอ๋ อะไรเนี่ย มีคนลอยมาด้วย มายักษ์อาละวาดไว้ มาเหรอ เฮ้ เป็นอะไรไปนะ จัดการเจ้านั่นด้วยล่ะ นั่นมันพวกคนที่อยู่ในกิลด์นี่ ก็บอกว่าให้ใจเย็นๆไง ถ้าไม่ฟังที่พูด ฉันจะไม่พาแกไปด้วยนะ ไม่เป็นไรหรอกพี่ชาย เจ้าหมอนั่นน่ะแหละที่ผิด เพราะม้าดำตัวนั้นหายากมาก หมอนั่นก็เลยพยายามที่จะเอาเชือกไปผูกมัน แล้วมันก็คลุ้มคลั่งขึ้นมาน่ะ มันไม่อยากไปจากเจ้าของสุดๆเลยไม่ใช่หรือไง สมน้ำหน้ามันนักผจญภัยพวกนั้นน่ะ ชอบทำตัวเสียนิสัยดีนัก ไม่ต้องไปเครียดหรอก กินเนื้อย่างสูตรเด็ดของเฟดินี่ซะ เอา ที่อสูรรับใช้โดนขโมยเพราะไม่มีตารับใช้น่ะมีอยู่ถมเทไป เอ๊ะ เจ้านี่ไม่ใช่พวกกินพืชหรอกเหรอ แกอยู่ตัวคนเดียวในช่องเก็บของมาตลอดเลยสินะ ตั้งแต่มาที่โลกนี้ ฉันก็มีแกเป็นเพื่อนคนแรกเลย ถ้าแกไม่อยู่แล้วก็ฉันคงแย่น่าดู แกจะยอมให้ฉันใส่ตารับใช้นี่ให้หรือเปล่า งั้นเหรอ ไหนๆก็ทำสัญญาแล้ว ฉันตั้งชื่อให้แกด้วยดีไหมนะ สีดำเหมือนหินออบซิเดียนเลย โคคุโย จากนี้ไปก็ฝากตัวด้วยนะ ฮ่าฮ่าไม่เอานะ อ๋อม้าศึกงั้นเหรอ ติดหมอนั่นจังเลยแฮะ มีคนแปลกๆอยู่บนโลกนี้ด้วยงั้นสินะ ฉันตัดสินใจพักอยู่ที่โรงแรมปลาลำหางจิ้งจอกที่ทางกิวแนะนำมา คุณลูกค้าได้เวลาข้าวเที่ยงแล้วนะคะ โรงแรมนี้เป็นของครอบครัวเผ่าครึ่งสัตว์ขึ้นชื่อเรื่องฝีมือทำอาหาร เตรียมอาหารไว้ให้แล้วล่ะค่ะ โดยเฉพาะสตูเนื้อออกแต่ ตายจริงหลับเพลินสินะคะเนี่ย คงเหนื่อยน่าดูเลย ไม่ได้หลับสบายแบบนี้มานานแล้วแฮะ ฉันละตกใจตัวเองจริงๆ ขนาดอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ยังจะนอนไม่รู้ร้อนรู้หนาวอีก ขอคุโย หลับเต็มอิ่มหรือเปล่า เป็นงั้นฉันก็เบาใจ ไงก็ต้องหาข้อมูลของโลกนี้หน่อยละ ที่รู้ๆคือสามารถใช้เงินในเกมที่อยู่ในช่องเก็บของได้ ผมอยากอยู่สัก10 วันนะครับ เยอะไปหรอกค่ะ แต่ไม่รู้ว่าไอ้เงินที่มีมันค่าเท่าไหร่นี่สิ ต้องไปสำรวจราคาตลาดในเมืองสักหน่อย เดี๋ยวมาแป๊บหนึ่งนะ ขอบคุณที่อุดหนุนค่ะ แต่ช่วยกลับมาเร็วๆหน่อยนะคะ มื้อเย็นเป็นสตูเนื้อออกนะคะ ออกเนี่ยนะ <laughs> ตอนที่ไปตลาดก็ได้รู้เรื่องมูลค่าเงินที่ตัวเองมี เอาสักลูกไหมจ๊ะ เหมือนว่าเรื่องเงินจะไม่ต้องห่วงอะไร ร้านขายอาวุธนี่ ว้าว ถ้าคิดถึงแฟนตาซีก็ต้องคิดถึงอาวุธ แต่ก็ต้องเป็นอาวุธระดับสูงกว่าที่ฉันมีแล้วนะ พี่ชายเป็นพระสินะ ไปดูที่ร้านขายของอุปกรณ์เวทไม่ดีกว่าเหรอ หรือว่าที่นั่นจะมีสมุดเวท ก็ต้องใช่อยู่แล้วนะสิ ตอนที่เป็นเกมก็ไม่ได้ใช้เวทหรอก แต่ลองไปดูหน่อยดีกว่า เห็นว่าแถวๆนี้มีร้านที่ชื่อว่าหอสนธยาอยู่ ถึงจะบอกว่าเจ้าของร้านเป็นพวกแปลกๆนิดๆแต่ก็ โทษนะครับ เอ๋ ตุ๊กตา เอ๋ นั่นมัน เอล อ้าว ไหนเมื่อตอนนั้นนี่นะ เอ๋ ช่างเถอะช่างเถอะกำลังหาอะไรอยู่เหรอ เจ้าของร้านเด็กน้อยคนนี้น่ะเหรอ ขอบอกไว้ก่อนนะ ฉันน่ะอายุเยอะกว่ามนุษย์อย่างนายเยอะนะ ถึงจะเห็นงี้แต่ก็โตเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวแล้วนะจ๊ะ ฮ่าฮ่าฮ่า ออกทางสีหน้าเยอะเกินไปเหรอเนี่ย อยากได้สมุดเวทสักหน่อยนะ ถึงเป็นนักผจญภัยมือใหม่ แต่ก็รู้วิธีใช้อยู่บ้าง ราคาสมุดเริ่มต้นอยู่ที่10เหรียญเงิน50เหรียญเงินสำหรับสมุดระดับกลางและก็2เหรียญทองสำหรับสมุดระดับสูงประมาณนั้น ถ้าเป็นมือใหม่ก็ควรเริ่มจากขั้นเริ่มต้นละนะเวทวิถีชีวิตที่ใช้ในชีวิตประจำวันมีเขียนอยู่ในนี้ เราเข้าใจค่าเงินมาจากในเมืองแล้ว1เหรียญทองแดงเท่ากับ100เยน1เหรียญเงินเท่ากับ10,000เยน1เหรียญทองแดงเท่ากับ1ล้านเยน ถึงจะแพงแต่ก็คุ้มค่าที่จะซื้อหรือเปล่านะ งั้นเอาพวกนี้3เล่มละกันเอ๋ โอ้ถึงจะยังเด็กแต่ก็ใช่เล่นนะเนี่ยชื่ออะไรงั้นเหรอ โทยะนะ จ่ายเงินสินะ โอ้ใช้ช่องเก็บของได้ด้วย คือฉันละหลวมไปหน่อยหรือเปล่านะ ไม่ต้องระแวงไปจริงอยู่ที่เป็น skill หายากแต่ก็นะของแบบนั้นฉันก็มีเหมือนกัน ค่อยยังชั่วงั้นเธอก็ถึงจะเป็น skill ช่องเก็บของเหมือนกันแต่ช่องเก็บของของนาทาเลียปราสนธยานี่นะจุของได้ถึง 5,000 กิโลกรัมเชียวนะ5,000 กิโลไม่ว่ายังไงคิดให้ตายก็เทียบกับของฉันไม่ได้หรอกสรุปก็คือ skill ของฉันมันเกินขีดจำกัดจำนวน item ที่เก็บได้ เป็นไงล่ะฉันเจ๋งใช่ไหม เงียบไว้ถ้าจะดีกว่าแฮะ แล้วจะรับอะไรเพิ่มไหมเอ่ย ไม่ละต้องกลับแล้วนะ งั้นเหรอถ้าอยากได้อะไรก็มาได้ทุกเมื่อเลยนะ นายดูมีแววเพราะงั้นฉันจะสอนให้ทีละขั้นตอนเลย แน่นอนว่าไม่ฟรีนะจ๊ะ <laughs> ก่อนอื่นก็สมุดเริ่มต้นในสมุดเวทมีเวทฟื้นฟู support และก็โจมตีเขียนแยกกันอยู่ ควรจะเรียนให้ใช้ได้ประมาณระดับฟื้นฟูแล้วนะ เอ๋อะไรนะคาถามันฝังเข้ามาในหัวของเราเองความรู้สึกนี่มัน ไม่จริงนะบางทีเราอาจจะใช้เวทพวกระดับสูงได้แล้วก็ได้ มาลองดูกัน เอ็กฮิล ว้าวพลังนี่มัน เอ๋ พ่อคะเมื่อกี้เหมือนมีอะไรสว่างวาบขึ้นมาหรือเปล่า งั้นเหรอแต่ก็ ไม่รู้ทำไมเนื้อตัวมันรู้สึกดีขึ้นมาเลยนะ คุณโทยะอรุณสวัสดิ์ค่ะ กำลังเป็นห่วงอยู่เลยเห็นว่าไม่ลงมาทานมื้อเย็นเมื่อวาน พอดีเหนื่อยๆนิดหน่อยนะเลยฟุบหลับไปเลยนะ งั้นเดี๋ยวจะไปเตรียมมื้อเช้ามาให้ทันทีเลยค่ะทานเยอะๆนะคะเมื่อวานไม่ได้ทานอะไรเลยนี่นะโอ้ยขอบคุณนะ หมดแรงข้าวต้มเลยล่ะ ว้าวอร่อยจัง ทำเป็นพิเศษเลยนะคะพอดีมีเนื้อออกเหลืออยู่เยอะเลยค่ะ ออกเหรอ ขอบคุณสำหรับอาหารครับ แปลกจังนะคะ เป็นวิธีคำนับของทางบ้านเหรอคะ จะว่างั้นก็ได้แล้วนะ แปลกเหรอ มันติดเป็นนิสัยก็ช่วยไม่ได้แล้วนะ เอ้ยทำยังไงถึงจะกลับไปโลกเดิมได้นะ หรือว่าจะอยู่ที่นี่ไปตลอดชีวิตเลยดี ที่แน่ๆคืออาณาจักรเจเลเนตเป็นประเทศที่อยู่ในเกม แต่ที่นี่เมืองเฟนดิอาณาจักรของซาลันเดียไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย ที่นี่ใช่โลกเดียวกันกับในเกมหรือเปล่านะ หรือว่าจะเป็นโลกอื่น ที่ชัวร์ๆก็คือเราใช้ช่องเก็บของได้ แหวนวงนี้เป็น item support มือใหม่ แต่เอฟเฟกต์ดันเหมือนประชดกันเพราะให้ EXP เพิ่มตั้ง100 เท่า แหวนนี่ออกมาเพื่อจะให้ player rank สูงสมดุลกันละนะ ยังไงเราก็ต้องแกร่งขึ้น ถ้าเอฟเฟกต์ของแหวนใช้ได้แล้วก็ณทางเข้าป่าทางใต้ของเมืองเฟนดิ รอตรงนี้แป๊บนะ ถ้าสำรวจโน่นนี่เสร็จแล้วก็จะกลับมา เดี๋ยวฉันใช้เวทวิถีชีวิตใส่น้ำไว้ให้ โคคุโยดูจะไม่เป็นไร ฉลาดใช้ได้เลยด้วย เห็นว่าแถวนี้ไม่น่ามี monster โหดๆออกมานี่นะ นี่ไม่ใช่เกม ก่อนอื่นก็ต้องรอบคอบเข้าไว้ ในป่านี่มี monster อาศัยอยู่มากมาย ใช้เวลาแป๊บๆก็หาเจอแล้ว ปัญหาก็คือพนักงานออฟฟิศอย่างเราจะไหวเหรอ โดยเฉพาะกับพวกที่เดินสองขาแบบนั้นน่ะ ไม่สิ ศัตรูของเราก็คือกอบลินนี่ เฮ้ นี่ไม่ใช่เกม มันคือความจริง คงประมาณนี้ละมั้ง บางทีน่าจะ โห รอบเดียวขึ้นมาตั้ง6เวลแน่ ว่าแล้วเชียว ผลของแหวนใช้ได้จริงด้วย ถ้ารู้งี้แล้วก็ อ๋อ คงได้เวลากลับไปหาโคคุโยแล้วละมั้ง งั้นเจ้าพวกนี้ก็เก็บไว้ในช่องเก็บของละกัน เอ้ย ออกมาจากป่านั้นได้สักที โคคุโย แก เป็นคนทำงั้นเหรอ เก่งมาก สมกับที่เป็นโคคุโยเลย มีร่างเจ้ากอบลินน่าสงสารอยู่เกิน30แล้วแน่ แล้วต้องจัดการพวกนี้อีกด้วยไหมเนี่ย ควรหรือไม่ควร โชคเลือดมางี้ตัวเหนียวเหนอะหนะหมดเลยโคคุโย เดี๋ยวพอกลับแล้วเดี๋ยวฉันใช้เวทวิถีอาบน้ำให้นะ คือคุณโทยะคะ แค่วันเดียวคุณล่ามอนมากี่ตัวแล้วคะเนี่ย คือมันเพลินไปหน่อยนะ ที่จริงในช่องเก็บของยังมีอีกนะ ทั้งออกแล้วก็ ช่องเก็บของช่วยรอเดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวฉันพาไปที่แยกส่วนด้านหลังนะคะ ทางนี้ค่ะ ฉันว่าคุณควรเก็บเรื่องของช่องเก็บของไว้เป็นความลับดีกว่านะ เพราะเป็น skill ที่คนอยากได้กันแทบเป็นแทบตาย ถ้าโดนรู้เข้าเดี๋ยวจะวุ่นวายตอนรับคนเข้าตี้เอานะ นรกคงแตกเลยสินะ อ้าวมิเลียเอาวัตถุดิบมาให้งั้นเหรอ หรือว่าจะเป็นเจ้านั่นที่เอามากันล่ะ ฉันดาหลอกคนคุมที่นี่ ยินดีที่ได้รู้จักนะ โทยะครับ โอ้ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลยนี่ มาใหม่งั้นเหรอ แล้ววัตถุดิบอยู่ไหนล่ะ เขาเป็นคนจัดการทุกอย่างให้ บอกไปคงไม่เป็นไรสินะ ที่จริงอยู่ในช่องเก็บของนะ อ๋อใช้ช่องเก็บของได้งั้นเหรอ เอาทั้งหมดออกมาไว้ตรงนั้นได้เลยได้เลย แต่มันเยอะพอตัวเลยนะ เอ๊ะพวกฉันเป็นมืออาชีพนะเฟยไม่ต้องห่วงหรอกนะเราไม่ได้ตัดสินนายเพราะเป็นมือใหม่หรอกปล่อยของมาเลยไม่ต้องยั้ง ถ้าพูดถึงขนาดนั้นแล้วก็ จัดมาจัดมา หูก็ปลิน200 ชิ้น ยังยิ้มอยู่ ออกทั้งตัว10 ตัว ลืมตามาข้างหนึ่ง หมาป่าอีก10 20 30 ตัว ลืมตามาสองข้างแล้ว เดี๋ยว โดนเล่นละไง ตอนนี้เอาแค่นี้ก่อนที่เหลือไว้ค่อยวันหลัง พวกวัตถุดิบมันไม่เน่าตอนอยู่ในที่เก็บสินะ แต่ถ้าเป็นงี้ทุกครั้ง งานคงไม่จบไม่สิ้นแน่ ไม่หรอก พอดีจะไม่ออกล่าสักพักนะ ว่าแต่ไอ้หนุ่มนี่มันแรงสูงงั้นเหรอ เปล่าค่ะ เพิ่งขึ้นแรงบีได้ไม่นานนี่เอง เพราะหูก๊อบลินที่ทุกคนรวบรวมมาให้ เขาเลยได้ขึ้นเป็นแรงอี งั้นเหรอ สุดยอด หน้าใหม่โผล่มาอีกแล้วสินะ ราคาวัตถุดิบจะประเมินให้พรุ่งนี้บ่ายนะคะ ตอนนั้นคุณคงได้เลื่อนแรงขึ้นไปอีก เพราะถ้าคุณโทยะแรงอี มันจะไม่สมดุลเอานะคะ เข้าใจแล้วล่ะ ฝากหน่อยละกันนะ แต่คุณโทยะ คุณเป็นพระจริงๆเหรอ พอเห็นพวกมอนที่คุณเอามาแล้ว ไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะ คิดว่าเป็น berserker หรืออะไรซะอีก เอ๋มีอาชีพอย่าง berserker ด้วยเหรอ เอ๋ค่ะค่ะ berserker ไร้พ่ายที่ฆ่าศัตรูทุกคนที่เจอในสนามรบ ผู้ก้าวข้ามนักรบ ประตูที่ไม่เปิดให้แค่ใครก็ได้ แต่สุดท้ายก็เป็นแค่ตำนานละค่ะ ตอนแรกว่ากันว่าขีดจำกัดของเลเวลอยู่กันที่100แต่ที่เกินกว่านั้น หรือว่าทุกคนจะไม่รู้กันนะ ว่าถ้าเวลถึง100แล้วจะสามารถเปลี่ยนอาชีพได้ แล้วมันจะเปลี่ยนอาชีพได้เหมือนในเกมไหมนะ แต่ถ้ามีเอฟเฟกต์แหวนนี่แล้วก็ status ชื่อโทยะคิซารากิ อายุ 16 ปี อาชีพพระ ฉายาผู้ถูกอัญเชิญ เลเวล 35 skill พิเศษ ประเมิน สามารถใช้เวทมนต์ได้ทุกธาตุ สามารถรับได้ทุก skill สามารถใช้มิติช่องเก็บของได้ skill ทักษะดาบ ค้นหา ซ่อนเร้น เวทมนต์ เวทวิถีชีวิต เวทฟื้นฟูพื้นฐาน เวทฟื้นฟูระดับกลาง เวทฟื้นฟูระดับสูง อสูรรับใช้ ม้าศึก แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวก็กระโดดขึ้นไปเวล 35 แล้ว ถ้าพยายามหน่อยเวล100ก็ไม่ใช่แค่ฝัน ถ้าเปลี่ยนอาชีพเป็น warrior ได้ก็จะไปไกลเกินกว่านั้นแน่ ดีละ ฉันตัดสินใจแล้ว ในโลกนี้ ฉันจะเป็น berserker แกก็จะเอากับฉันด้วยไหมโคคุโย งั้นเหรอ ขอบใจนะ ถ้าอย่างนั้นฉันก็ต้องแข็งแกร่งขึ้น ดีละ เครื่องชักร้อนแล้วสิ ไงก็กลับไปที่โรงแรมกันเถอะ ทำไมมีปัญหาเหรอ เอ๊ะ อะไรกันน่ะ คุณโทยะ คุณลูกค้าโทษทีนะครับ แต่ว่า พรุ่งนี้เช้าคุณช่วยออกไปจากโรงแรมทีจะได้หรือเปล่า แล้วไงเรื่องราวถึงเป็นแบบนี้ โปรดติดตามได้ในตอนต่อไป